สวัสดีครับอยู่กับผม Jcosh นะครับ วันนี้ยังอยู่ในเกม King god castle ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่นะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะมาทำเนาะก็คืออัปเดตตัวของการเดินทางนะครับ การเดินทางเนี่ยจะเพิ่มตัวของความยากนะครับ จะเป็นเหมือนการท้าทายในการเล่นพวกการโจมตีนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เนาะ จะสามารถเพิ่มความยากได้นะครับ โดยวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับก็คือการล่าก็อบลินทองที่ความยากขั้น สิบห้า นะครับ โดยเดี๋ยวผมจะบอกทีมที่ใช้นะครับ สมบัติที่ใช้แท่นบูชาที่ใช้เนาะในการผ่านของผมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะขอพูดถึงอีเวนท์ที่เพิ่งจบไปนะครับ คือการตีบอส clan นะครับ โดย clan ของผมเนี่ยสามารถตีไปได้ถึงขั้นที่ ยี่สิบเจ็ดขีดหนึ่งนะครับ เป็นอันดับที่ หกสิบสอง เนาะ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะพอใจกับ clan ตัวเองมากเลยเนาะที่สามารถตีมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ ก็นี่คือ damage ที่ทำได้คร่าวๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูทีมกันเลยเนาะที่ผมจะใช้นะครับ โดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นทีมที่ใช้สำหรับเทคนิคสองดาวเงินในตาแรกนะครับ โดยถ้าใครยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ สามารถไปตามลิงก์ที่ปุ่มตัว i ได้เลยนะครับ ก็ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะเนาะจะพูดถึงก็คือมีตัวลิลลี่ บาดีอัลเบลอนลูเนีย แล้วก็ไลกานะครับ จะเป็นตัวพวกนี้เนาะที่ใช้ทำสองดาวเงินครับ เผื่อใครไม่เข้าใจสามารถไปดูได้เนาะ โดยตัวละครหลักนะครับที่เราจะใช้เป็น ดี พี เอส นะครับ เราจะใช้เป็นตัวของเฮลล่าครับ เนื่องจากเป็นตัวที่ไม่ได้ต้องการใช้ mana นะครับ และตัวมันนะครับยังเป็นตัวที่ทำ damage ดี พี เอส ได้แรงมากๆเลยนะครับ ก็เลยจะนำมาใช้เนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะขอพูดถึงสมบัตินะครับ ตัวของสมบัติเนี่ยผมจะใช้เป็นสมุดบันทึกของนักผจญภัยนะครับ เนื่องจากมันสามารถเพิ่มรางวัลจากการเดินทางนะครับได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำให้การหาเงิน การหาสมุด การหาแต้มพาร์ทหาได้เยอะมากขึ้นนะครับ สมบัติชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะใช้เป็นหน้ากากภาพลวงตาครับ หน้ากากภาพลวงตาเนี่ยสามารถหาได้จากด่านเข้ายึดในด่านที่แปดนะ เท่าที่ผมจำได้ อ๋อ ด่านที่เก้านะครับจะหาได้จากด่านที่เก้าแล้วเนาะก็ด่านที่สิบด้วย แต่ว่าด่านที่สิบเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้หาจากด่านนี้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะหาไม่ได้เนาะ แล้วก็เล่นไม่ผ่านด้วยครับ โอเคครับ ความสามารถของตัวหน้ากากเนี่ยมันจะสามารถก๊อปตัวที่เก่งที่สุดของเราได้นะครับ โดยความสามารถเนี่ยมันจะลดลงมานะครับ แล้วแต่ระดับขั้นของสมบัติเนาะ โดยสมบัติขั้น tier King God เนี่ยจะก๊อปความสามารถ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างจริงนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวจะขอพูดถึงตัวแท่นบูชาที่ผมใช้นะครับ ตัวแท่นบูชาหลักๆที่จะใช้เนี่ยจะเป็นแท่นบูชาช่างตีเหล็กนะครับ สิบห้า ส่วนแท่นบูชาความโลภเนี่ยเอามาใส่เพื่อบางครั้งเนี่ยใช้สำหรับร้านค้าที่มาขายนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวแท่นบูชาช่างตีเหล็กในการรีการตีเหล็กนะครับ ทำให้สามารถหาของดีๆมาใช้งานได้นะครับ ส่วนแท่นบูชานักเวทเนี่ยผมจะแนะนำว่าถ้าจะใช้เป็นตัวอื่นนะครับ อย่าง พี อาร์ Jupiter ยอน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวของนักเวทแทนก็ได้นะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะ ไปที่นี่ครับ โอเค ล่าก็อบลินทองนะครับ ระดับความยากที่ สิบห้า นะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับว่าขั้นความยากแต่ละขั้นเนี่ย มันจะเพิ่มพลังชีวิตของตัวกอบลินนะครับ แต่ว่ากลับกันนะครับ ก็จะเพิ่มปริมาณรางวัลทองที่ได้รับด้วยนะครับ ต่อขั้นหนึ่งเนาะ โดยขั้นที่ สิบห้า เนี่ย ตัวกอบลินนะครับ จะมีพลังชีวิตบวกอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าของที่ได้รับเนี่ยก็คือทองเนาะ จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรีหาตัวของหนังสืออัญเชิญฮีโร่ขั้นสูงนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้หาเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นในช่วงต้นได้ดีมากๆเลยครับ ก่อนอื่นก็เรียกตัวเลยนะครับ นี่นะ เรียกมาแค่นี้ก็พอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเรียกอะไรเยอะมากเนาะ ที่เหลือนะครับ ก็กดมาก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาขายทิ้งนะ เราต้องการแค่เฮลล่าหนึ่งดาวเงินพอครับตัวเดียว ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวพ่อค้าก่อนนะครับ ถ้าพ่อค้าเนี่ยมีของที่มาขายที่พอใช้งานได้นะครับ ก็ซื้อมาได้เลยเนาะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างถูกครับ เนื่องจากเราเอาตัวของแท่นบูชาความโลภมาด้วยเนาะ ก็ผมจะเลือกเป็นตัวของหนังสือแห่งพลังเนาะ อันหนึ่ง ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มหาถลุงเทียร์เลเวลสองนะครับ เนื่องจากเราเอาแท่นบูชาช่างตีเหล็กมาด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถรีหาได้เรื่อยๆเนาะก็แนะนำว่าให้รีหาครับ อืม ถ้ามันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องการใช้อันไหนเลยนะ แต่ว่าเราจะเอาตัวของหนังสืออัญเชิญมานะ เอามาซื้อครับ เอามาซื้อปุ๊บแล้วก็ขาย มันจะได้กลับมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าพอได้เงินคืนบ้างครับ ผมต้องการเป็นธนูนะครับ ต้องการธนูแค่นี้เนาะ ใส่ไปเลยก็ได้ครับ อืม ที่เหลือนะครับ ผมใช้เป็นคาถาเวทให้หมดเลยเนาะ โอเค อืม โห มันออกแต่ธนูเนาะ อืม โห มีแต่ธนูจริงๆนะครับเนี่ย ในการเล่นด่านนี้เนี่ย คือถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเนี่ยบางครั้งมันก็เคลียร์ไม่ได้หมดนะครับ แล้วแต่ดวงด้วยเนาะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวของสมบัติหน้ากากนะครับ จะทำให้เคลียร์ช้ากว่านี้พอสมควรเลยเนาะ เพราะว่ามันจะมีตัวเดียวที่สามารถปล่อยอุกกาบาตลงมาได้เนาะ นี่นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ในของรางวัลเนี่ย จากที่เห็นนะครับ มันจะได้ เก้า ก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่ามันจะได้รางวัลจากการเดินทาง ตัวของสมบัติสมุดนักเดินทางเนาะจะสามารถบวกของรางวัลที่ได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ แปดร้อย กว่าๆนะครับถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็สามารถนำทีมนี้เนี่ยไปใช้กันได้นะครับก็ไปลองใช้กันดูเนาะในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีแค่นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ